สวัสดีครับพบกับปลูกสุขใจครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำนะครับ วัสดุปลูกนะครับ ผมได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างไปกันครับ วัสดุที่เราจะผสมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ผมจะขอเรียกว่าเป็นวัสดุปลูกอเนกประสงค์นะครับ สามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แคคตัสกัญชา แล้วก็พวกผักต่างๆ ผักสลัดก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ อันแรกนะครับเราก็จะ ใช้พีทมอสนะครับ เป็นส่วนผสมลักษณะก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับผม แล้วอันที่2ก็จะเป็นเวอร์มิคูไลท์นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็นขี้วัวนะครับ นี่ ตัวที่4นะครับ ก็จะเป็น เพอร์ไลท์นะครับ เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับทำให้ดินไม่แน่นนะครับ สุดท้ายแล้วก็ จะเป็นตัวหินภูเขาไฟนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีหน้าที่คล้ายๆกับตัวเพอร์ไลท์นะครับ ก็ทำให้ดินมีความโปร่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวพีทมอสนะครับผมเป็นส่วนผสมหลักนะครับ นะฮะ จะเป็นพีทมอสดำ เป็นพอร์ตกาวนะครับ ยี่ห้อคาสแมน ก็จะใช้อัตราส่วนแบบนี้นะครับ ก็จะใช้พีทมอส2ส่วนนะครับ เรียบร้อย ก็ตัวพีทมอสเนี่ยเราก็มาขยี้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีมัน มีตัวจับเป็นก้อนแบบนี้นะครับ เราก็มาขยี้ให้มันละเอียดนะครับ ตัวต่อไป ก็คือ เวอร์มิคูไลท์นะครับ ก็จะใช้1ส่วนนะครับ เทไปเลย ก็ตัวเวอร์มิคูไลท์เนี่ยก็จะทำหน้าที่คล้ายๆตัว เป็น พวก มะพร้าวสับนะครับ แต่ข้อดีคือมันไม่มีสารแทนนินนะครับผม ตัวต่อไป ผมก็จะใช้เพอร์ไลท์นะครับ1ส่วนเหมือนกัน นี่ เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นขี้วัวนะครับขี้วัวแห้งผมจะใส่ ครึ่งส่วนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นหินภูเขาไฟนะครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับ เรียบร้อย หลังจากนี้นะครับเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมด โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสูตร วัสดุปลูกอเนกประสงค์ของผมนะครับคุณลักษณะของที่เราผสมไปเนี่ย คือเราต้องการให้มันร่วนซุยนะครับแล้วก็ สามารถเก็บกักความชื้นได้นิดหน่อยนะครับโดย ตัว เวอร์มิคูไลท์เนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆตัวมะพร้าวสับนะครับ มันจะได้ข้อดีของเวอร์มิคูไลท์นี่ก็คือมันจะไม่มีสารแทนนินนะครับผม ก็สามารถเอาไปปลูกช่วงนี้กำลังฮิตกับพวกกัญชา แล้วก็แคคตัสแล้วก็พวกผักสลัดต่างๆได้เลยนะครับผมก็คือจะช่วยลดปัญหา พวกรากเน่านะครับเพราะวัสดุปลูกของเราที่เราผสมมาเนี่ยจะมีความโปร่งนะครับผม นี่ ส่วนตัวพีทมอสเนี่ยนะครับ พอร์ตกาวนะครับพอร์ตกาว S นะครับ ของคลาสแมนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ1ถุงเนี่ย1กิโลกรัมนะครับก็40 บาทนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับผมเข้าไป กดซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้คือต้นพริกจินดานะครับที่เราเพาะเอาไว้เดี๋ยวเราจะใส่ ถุงดำนะครับ กับวัสดุปลูกลงไป โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ปรุงวัสดุปลูกของผมนะครับ สูตรนี้นะครับผมเรียกว่าสูตรอเนกประสงค์นะครับ สามารถ ปลูกพืชได้หลากหลายชนิดนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ ตัวพีทมอสนะครับ1กิโล40 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Shopee เอาไว้ทาง ด้านใต้คลิปไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผม คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ